โมทนาโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พระสงฆ์ทุกรูปที่เมตตา เสียสละเวลามีค่าสู่งานวัดมาช่วยสนองงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพิธีการบนเมรุของท่านพระครูโสภณธรรมสโรจน์ กองงานเลขานุการของหลวงพ่อเจ้าฟ้าท่านพระครูชัยสิทธิ์พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกฝ่ายที่มีความร่วมมือขมักเขม้นในการเตรียมการขออนุโมทนาครับสำหรับตอนนี้ สิ่งไหนที่พอจะช่วยกันได้ ก็ดูสอดส่องนะครับบางที่กองงานเลขานุการตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่รับผิดชอบแต่ละสายอาจจะดู ตรวจดูสถานที่ไม่ทั่วถึงในการจัดก็ให้ช่วยบอกการสนองงานเพื่อจะให้งานขององค์หลวงปู่นี้ได้เรียบร้อย แล้วก็ขอความเมตตาจากพระเถระด้วยนะครับตลอดถึงคณะศรัทธาญาติธรรมที่เดินทางมาร่วม บนจิตกาคารนั้นยัง ไม่อนุญาตให้ขึ้นขอเฉพาะที่เป็นพระเจ้าหน้าที่ที่จะทำงานเท่านั้นนะครับให้ขึ้นบนจิตกาคารได้ ในวันงานก่อนจะถึงวันงานอาจจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเมื่อเราขึ้นไปแล้วอาจจะทำให้สถานที่นั้นในการชำรุดหรือผุพังก็ได้เพราะฉะนั้นก็ขอความเมตตา ตลอดถึงคณะลูกศิษย์ด้วยที่เดินทางมา เพิ่งได้ขึ้นไปบนจิตกาคาร ในทุกๆวันก็จะมีการ เปิดโอกาสให้คณะศรัทธาญาติธรรมเราได้ร่วมทำบุญกับองค์หลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นการบูชาผ้าไตรตั้งแต่วันแรกที่องค์หลวงปู่ได้มรณภาพไป ก็มีการประทานตลอดถึงการสรงน้ำหลวงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ด้วยตลอดถึงการพระราชทานเอกเชิงชายประทานผ้าไตรประการ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระองค์ท่านมีความสำคัญและเห็นองค์หลวงปู่ซึ่งเป็นพระมหาเถระแต่พระกรรมฐานที่มีมวลสาริกามาก ถือว่าเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่มีความสำคัญประกาศความก้าวไกลของศาสนา ศาสนาพุทธมีความรุ่งเรืองได้ก็เพราะศาสนาตลอดถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลักธรรมคำสั่งสอนจาก 84,000 พระธรรมขันธ์ก็แบ่งออกมาเป็น3หมวดหมวดพระวินัยมี 21,000 พระธรรมขันธ์หมวดพระสูตรมี 21,000 พระธรรมขันธ์หมวดพระวิธรรมมี 42,000 พระธรรมขันธ์รวมแล้วเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่นย่อออกมาคือโอวาทปาติโมกข์คือหัวใจหลักของ พระพุทธศาสนา ใการทดสอบเสียงก็คงจะทั่วถึงในการที่จะนำริ้วขบวนขององค์หลวงปู่ใหญ่มาที่สถานจิตกาคารแห่งนี้ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ของเราได้ทราบ ได้ไปร่วมกัน นำองค์หลวงปู่ผู้เป็นพระสุปฏิปันโนมาตั้ง เอาไว้ที่จิตกาคารชั่วคราวซึ่งกระบวนการเคลื่อนนั้นก็จะเป็นไปด้วยหนึ่งพระผู้นำสองก็จะเป็น พระที่มีสมณศักดิ์สูงกว่าหรือ พรรษายุการมากกว่าองค์หลวงปู่เดินออกหน้าและก็ตามด้วย เครื่องทองน้อยตราตั้งพัดยศตลอดถึงผ้าไตรประธาน เมื่อครั้งแต่งตั้งสมณศักดิ์เครื่องอัฐบริขารและก็ตามด้วยริ้วขบวนของพระสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาที่นุ่งชุดขาวปกติขาวตลอดถึงข้าราชการชุดปกติขาวด้วยตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาที่เดินทางมาร่วมซึ่งในวันพรุ่งนี้การจัดริ้วขบวนของเราก็จะตั้งอยู่ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลใหญ่ขององค์หลวงปู่ก็แจ้งให้คณะศรัทธาญาติธรรมของเราได้ทราบ ได้ประกาศออกไปในพี่น้องที่อยู่ในเครือญาติในจังหวัดยโสธร บางคนบางท่านก็ได้รับข่าวสารมาว่าในการจัดงานขององค์หลวงปู่นั้นยังมีการดำเนินการจัดงานประชุมเพลิงอยู่หรือเปล่าก็แจ้งให้คณะศิษยานุศิษย์ได้ทราบว่ายังมีการดำเนินการจัดงานถวายองค์หลวงปู่เหมือนเดิมโดยจะมีการคัดกรองวัดคนเข้างานตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งมีการประสานงานกับหน่วยงานข้าราชการไม่ว่าจะเป็นท่านสุพิษสามารถท่านชลธียันตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ตลอดถึงสาธารณสุขจังหวัดยโสธรโรงพยาบาลต่างๆก็จะมาอำนวยความสะดวกให้กับคณะศรัทธาญาติธรรมได้เข้า ร่วมประกอบพิธีในงานประชุมเพลิงด้วย ในวันนี้ เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็เจริญพรคณะศรัทธาญาติธรรมของเราทั้งหลายได้ไปร่วมกันประกอบพิธีในการจอดรถนะครับสถานที่จอดรถในบริเวณงานก็จะมีป้ายเจ้าหน้าที่บอกสถานที่ใดจอดได้โดยเฉพาะบริเวณถนน ที่จะเคลื่อนริ้วขบวนสรีระสังขารขององค์หลวงปู่มานั้นในวันพรุ่งนี้ขอสงวนไว้เลยนะครับรถที่จอดอยู่ตรงถนนทางเส้นกลางหลังศาลาขององค์หลวงปู่มาตลอดถึงบริเวณถนนเส้นขอบสระมาไม่อนุญาตให้รถทุกคัน จอดตลอดแนวนะครับขอความร่วมมือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยถ้าเป็นรถของศิษยานุศิษย์ก็ให้นำไปจอดที่สถานที่จอดรถที่ทางวัดจัดเอาไว้ สถานที่ตั้งโรงทานทั้งหมดจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเมรุชั่วคราวทั้งหมดเลย จะเป็นโรงทานอาหาร เวลาคุณโยมมาหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาทั่วจตุรทิศ ที่ลูกศิษย์ลูกหาประสานเอาไว้ ก็ให้ไปดูโรงทานตามป้ายที่พระเจ้าหน้าที่ได้เขียนติดตั้งเอาไว้นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือ ตรงเต็นท์ไทยเบฟอยู่ตรงนั้น ตรงปะรำพิธีใหญ่ก็จะเป็นที่นั่งของคุณโยมฆราวาส ซึ่งในวันสุดท้ายนั้นดังที่ได้ทราบ ก็จะมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในคืนสุดท้ายในวันที่ 9 โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูเมตตากิตติคุณ องค์หลวงตาสมัย อัตตมโน วัดป่าสันติกาวาส อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งองค์ท่านถือว่าเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ในภาคอีสานอีกรูปหนึ่งที่มีวสายุการ และก็มีวาทธรรมในการแสดงธรรมที่ไพเราะ จะเมตตามาแสดงธรรมในงานบำเพ็ญกุศลถวายองค์หลวงปู่ในวันที่ 9 และก็ในวันที่ 10 ก็จะเป็นการแสดงธรรมจากพระเดชพระคุณพระธรรมทิติยาน ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ซึ่งองค์หลวงปู่ใหญ่วัดบึงพระลานชัย ก็เคยเป็นเจ้าคณะภาคปกครองในเขตภาค 10 ประกอบไปด้วยจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ มุกดาหาร และก็จังหวัดนครพนม เป็นเขตการปกครองของพระเดชพระคุณที่จะเมตตามาแสดงธรรม และก็จะมีพระเดชพระคุณพระธรรมทัชมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาค 10 วัดปทุมวนาราม เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ก็จะเมตตาเดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีด้วย ตลอดถึงเจ้าคณะผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณพระเทพดิลก หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพญาณวิสิทธิ์ หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพสารเมธี ผู้รักษาการ